มันจะไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
วิธีการยืนการรับออเดอร์ เรายืนตรงมุมที่ว่างนะครับ ยืนตรงมุมที่ว่าง แต่วิธีการยืนในการปู napkin เรายืนยังไงนะเราใช้ขาไหนนะครับ เราใช้ขาไหน ยืน เราใช้ขาขวานำใช่ไหมนะครับ การรับออเดอร์ การปู napkin นะครับ การเข้าไปเปลี่ยนเครื่องมือนะ9เท่าไหร่9ครึ่ง9 9เต็ม9นะครับ ต้องจำให้ได้นะ เพราะเวลาเรายืนแล้วมันจะได้เป็นฐานที่มั่นคงนะครับ ถ้าเรายืนผิดฐานจะไม่มั่นคงนะ พอฐานไม่มั่นคงถามว่าล้มได้ไหมได้ เวลาเราบริการลูกค้าเราสะดวกไหมไม่สะดวกตัวเราเองนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานก็คือเรื่องของการจับเมนูส่งเมนูนะครับใช่ไหมท่าทางมีท่าอะไรอีก การถือถาดนะครับ ย้ำเน้นเลยนะครับ อย่าให้ถาดไปอยู่ที่หน้าแขกนะ อย่าให้ถาดไปอยู่ที่หน้าแขกนะครับ ถ้าถาดอยู่ที่หน้าแขก เวลาแขกหันมาชนถาดสองเวลาถ้าเราถือถาดไม่มั่นคงนะครับ เวลามันร่วงหล่นใส่แขกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรายืนถาดออกห่างจากลูกค้าไปเลยนะครับ วิธีการถือถาดนะความมั่นใจนะครับ เรื่องนี้ เราต้องมีในตัวเองนะ เราต้องมีในตัวเอง บอกแล้วว่า ผิดไม่เป็นไรนะครับ เราฝึกใหม่ ผิด เราสอนให้นะครับ แล้วไปหัดใหม่นะ ไม่ต้องกลัวที่จะผิดนะครับ ไม่มีใครที่เริ่มต้นจากความถูกต้องเสมอนะครับนะ ยิ่งเราไม่รู้นะครับ เราก็อาจจะเริ่มไม่ถูก เริ่มตะขลุกตะขลัก เริ่มไม่ smooth มันก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะนั้นเราต้องมีความมั่นใจนะครับนะ มีความมั่นใจ ภาษาเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งของความไม่มั่นใจก็คือเรื่องของภาษา เรากังวลว่าไม่รู้จะพูดว่ายังไง จะพูดถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ไปฝึกตามที่สอนนะครับ เราต้องไปฝึกไปหัดตามที่สอนก็นั่นแหละนะตามนั้นเลย ความรู้เรื่องเมนูนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนใช้กับอะไรนะครับ อันนี้เราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะมีหลักมี standard มีพื้นฐานของมันแหละนะครับ แต่ว่ามันมีบางตัวที่พลิกแพลงเหมือนกับเมื่อวานนะครับเหมือนกับยำซีฟู้ดนะครับ ถ้าเป็นคนไทยเราใช้อะไรถ้าเป็นฝรั่งใช้อะไรนะครับ มันไม่ fix ตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ท่าทางการส่งเมนูนะครับ เมื่อวานก็นะพี่ผมก็สอนไปแล้วนะครับนะโอเค วันนี้เราให้เสิร์ฟจริง
ให้เสิร์ฟจริง
เสิร์ฟจริงเสิร์ฟอะไรอ่ะ
ให้เสิร์ฟจริง
เสิร์ฟจริง
ให้เสิร์ฟจานเปล่า
อ๋อ
ให้เสิร์ฟอะไรนะ
วันนี้เรียนเสิร์ฟ
อ๋อให้เสิร์ฟ
ต้องรินน้ำก่อนไหม
เนี่ย
เดี๋ยวให้รินน้ำด้วย
ต้องเสิร์ฟน้ำก่อนเสิร์ฟน้ำก่อนลูกค้าสั่งน้ำ
เดี๋ยวให้รินน้ำด้วยมันมีเหยือกมีอะไรอยู่
ลูกค้าสั่งน้ำใช่ไหมคะ
นะ โอเค
ไป train มาแล้วนี่
เทเลย
เสิร์ฟ
ตัวของ Service Sequence นะครับหลังจากที่เรารับออเดอร์แล้วนะ
เสิร์ฟที่ไหน
step ถัดไปเลยนะครับ ก็คือการโพสต์ในเครื่อง POS นะครับก็คือ
POS.
Point of Sale หรือ Point of Sale นะ การโพสต์ตัวนี้นะครับ เราจะไม่เห็นภาพแค่อธิบายให้รู้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราต้องมีเครื่องจริงๆนะถึงจะเห็นภาพว่ามันเป็นยังไงนะครับนะปัญหาที่เจอเวลาเราโพสต์ในเครื่องนะครับในระบบ 1 ใส่จำนวนผิด
อืม
นะนี่คือข้อควรระวังนะครับ 2 ไม่ใส่ seat ไม่ใส่คอร์ดนะครับคอร์ด1คอร์ด2หรือว่า appetizer main course dessert นะครับอันนี้ก็ไม่บางคนจะไม่เห็นความสำคัญแล้วจะไม่ใส่นะคอร์ดนะครับตัวที่ 3 เวลาเราโพสต์รายการผิดนะครับ ทีนี้ในเครื่อง POS นะครับ ก่อนที่เราจะ send นะครับ เวลาเราโพสต์รายการ 1 2 3 อันเนี้ยนะครับ เรายังไม่ send เรายังไม่ส่งเข้าไปในครัวหรือเรายังไม่ส่งไปที่บาร์ มันยังอยู่แค่หน้าจอ มันยังอยู่แค่หน้าจอตัวนี้ อันนี้เรายังทำการแก้ไข ได้ นะครับ เรายังทำการแก้ไขได้ นะ เดี๋ยว อย่าลอย อย่าลอย เดี๋ยวให้อธิบาย นะ เรายังทำการแก้ไขได้นะครับ แต่ ตราบใดนะครับที่เรากดปุ่ม send ตุ่ม เรายังทำการแก้ไขได้เหมือนกัน แต่คนที่จะแก้ไขนะครับ ก็คือ Supervisor หรือ Manager เท่านั้น นะครับ Supervisor หรือ Manager เท่านั้น นะครับ นะ เพราะฉะนั้น เราจะป้องกันได้ก็ ก่อนที่เราจะกด send นะครับ เราต้องเช็คให้ดี เช็คอะไร เช็คจำนวน เช็ครายการอาหาร รายการเครื่องดื่ม ถูกต้องหรือเปล่า นะครับ แล้วก็กด send ตุ้มไปเลยถ้าถูกต้องนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกเราก็ทำการแก้ไข เรายังแก้ไขได้ นะครับ ภาษา ที่เขาใช้ ในเครื่อง POS นะครับ จะมี void อันนี้ให้รู้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราไปทำจริงเราก็ได้ทำแหละ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา นะ ช่วงแรกๆเขาไม่ให้เราทำหรอก นะ rebate การ void นะครับ มันมี void 2 กรณี 1 void ตอนที่ ยังไม่ กด send นะครับ การ void คือการลบ การเอาออก เขาเรียกว่า void เขาจะไม่ใช้คำว่า delete นะครับ เขาจะใช้คำว่า void การลบหรือการเอาออก กรณีแรกก็คือยังไม่ส่งเข้าไปในครัวหรือไปที่บาร์นะครับ อันนี้เราแก้ได้เรา void ได้นะครับ void กรณีที่2 ก็คือส่งไปแล้ว อย่างที่บอกว่า Supervisor หรือ Manager เท่านั้นที่สามารถทำการ void ได้ void เอาออกเลย void เอาออกจากเครื่อง POS ไปเลย นะครับ นะแล้วก็โค้ดใหม่ ที่ถูกต้องนะครับ นะการ void ทุกครั้งนะครับ มันจะมีตัวบิลออกมา และ Manager หรือ Supervisor จะต้องเขียนเหตุผลทุกครั้งว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ส่งให้กับ FB Manager หรือ FB Director เซ็นรับทราบเซ็นอนุมัติว่าได้มีการ void ตัวนี้ นะครับ ทำไมต้องเซ็นกำกับรับทราบนะครับ ถามว่าการ cheating มันมีไหมในนี้
มีค่ะ
มันเกิดขึ้นได้สบาย นะครับ แขกสั่งสอง จ่ายเงินสด
ใช่ มี
วอยสักที่หนึ่ง จ่ายเงินสด อีกที่หนึ่งเก็บตังค์เข้ากระเป๋า
โดนไล่ออก
ทำได้ไหม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ทุกอย่างต้องมีเอกสาร support นะครับนะว่าเราวอยทำไมวอยเพราะอะไรนะครับ กรณีวอยนะครับ ในกรณีที่ไม่ข้ามวัน เท่านั้น
อืม
กรณีที่ไม่ข้ามวันอยู่ในวันเท่านั้น นะ ดุยวอยคืออะไร
กรณีที่มันเข้าวันนั้น
วอยคืออะไร เพราะวอยคืออะไร
เครื่องอะไรเครื่อง
นะ
POS
เวลาบอกจดไหม เวลาบอกไม่จดนะครับนั่งกันเฉยๆเวลาถามตอบไม่ได้เวลาถามไม่รู้
คันมากเลยตอนนี้
เมื่อกี้อธิบายแล้วนะครับบอกแล้วบอกชัดเจนด้วยว่า void คืออะไร void
คือการลบเอาออก
ออกจาก
มันทำได้กี่กรณี
ยกเลิกใบสั่งอะไรเงี้ย
สองกรณี
สองกรณี
นะครับ เวลาบอกจดนะครับจดด้วยนะ อย่านั่งเหม่อลอยนะครับ นะ void ก็คือการยกเลิกการลบ รายการที่เราโพสต์เข้าไปออกนะครับแล้วก็ void มี2กรณีนะครับกรณีที่ยังไม่ส่งเข้าในครัวนะครับ อันนี้พนักงานที่โพสต์สามารถที่จะทำได้เองเลยนะครับ อีกหนึ่งกรณีก็คือเรากด send ไปที่ในครัวหรือกดส่งไปที่ บาร์แล้วนะครับอันนี้ก็คือเราพนักงานที่โพสต์ไม่สามารถแก้ไขได้ ยกเว้น Supervisor หรือ Manager เท่านั้นนะครับ เพราะว่า Supervisor กับ Manager เขาจะมี รหัสของเขาจะถูกกำหนดนะครับ ให้สามารถเข้าไปทำรายการได้ ก็เหมือนกับรหัสของเรานะครับ เราอนุญาตแค่นี้
แค่นี้
อนุญาตแค่โพสต์กับ void บางตัวนะครับ แต่ของ Manager ก็จะเข้าไปทำให้สามารถ void ได้ทำรายการอื่นได้นะครับนะ
แก้ไขอะไร
การ rebate นะครับ การ rebate ก็คือการเอาออกเหมือนกัน การ rebate คือการเอาออก เอาออกในที่นี้นะครับ ในกรณีที่ข้ามวันไปแล้ว ในวันหรือข้ามวันไปแล้วนะครับ และนะครับไม่ใช่เอาออก รายการใดรายการหนึ่งนะครับ เอาออกทั้งบิล นะ การ rebate ต้องมีเหตุผลเพียงพอนะครับต้องมีเหตุผลเพียงพอที่จะเอาออก และจะต้องได้รับการอนุมัติจาก FB Manager หรือ FB Director ก่อนเท่านั้นถึงจะ เอาออกได้ นะครับ นะ Manager ยังไม่มีสิทธิ์ Restaurant Manager ยังไม่มีสิทธิ์
ต้องเป็น director
อนุมัตินะครับบางทีนะ บางเคสนะครับต้องดู
Manager F&B Manager Front Office
นะครับ โอเคบนหัวบิลหนึ่งใบเวลาเราโพสต์นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง บนหัวบิลหนึ่งใบมันจะมีวันที่
คอมันแห้ง
กินน้ำได้ปะ
ตัว invoice นี้
น้ำเย็นนะ
number นะครับ
ก็ยังดี
อะไร เบอร์โต๊ะ เบอร์โต๊ะอะไร กี่ seat นะครับมันมี seat โชว์ให้เราเห็น นะมันมี seat โชว์ให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย ชื่อ ผู้โพสต์ ชื่ออาจจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างสุดนะ ชื่อผู้โพสต์จะอยู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการอาหาร นะครับ มันจะโชว์หมดนะ อันมีอะไรสงสัยไหม ไม่มีนะ นึกว่ามีอะไรสงสัยมองหน้า นะเรื่องของPOS แค่รู้คร่าวๆนะครับไม่ต้องไปลงลึกนะเพราะว่าเราไม่เห็นตัวเครื่องไม่เห็นตัวระบบเราก็งง นะครับแค่รู้คร่าวๆว่ามันอยู่ประมาณนั้นนะ รายการอาหารนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเป็นหมวดหมู่นะ อย่างเช่นนะครับหมวดใหญ่เลย Breakfast Set Menu นะครับ พอเรากดเข้าไป Breakfast Set Menu ปุ๊บ นะมันก็จะมีให้เราเลือกในหมวดของ Hot Beverage พอเราจิ้มเข้าไปในปุ่มของ Hot Beverage ปุ๊บมันก็จะขึ้นปุ่มปลีกย่อยมาเลย มีอะไรบ้าง Coffee Tea Chocolate Hot Coffee Espresso มันก็จะขึ้นปุ่มมาให้เราเลือกนะครับในหน้าจอนะ
แล้ว กดเข้าไป
X Selection อันนี้คือตัวปุ่มใหญ่
ค่ะ
พอเราเกิดปุ่ม X Selection ปุ๊บปุ่มเล็กปุ่มน้อยพวกเนี้ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกับโทรศัพท์เราก็แหละ
ค่ะ
พอเรากดปุ่มเมนหลักปุ๊บ ปุ่มเล็กปุ่มน้อยปุ่มย่อยก็จะขึ้นมานะครับนะ เราก็เลือกเลย นะครับ POS มันมีหลาย เดี๋ยวนี้มันมีหลายระบบ นะครับมีหลายระบบนะเมื่อก่อนพี่ของพี่ตุ๊กตาใช้ระบบอะไร
อืมไม่ทราบบัญชีอะค่ะ
บัญชีนี่เนาะ ครับ
ใช้คอมเมอร์เช่กับ JDE
Comanche ใช่ไหม นะครับ
คอมเมอร์เช่
เดี๋ยวนี้มี Micros มี Comanche มีInfrasys มี อะไรอีก
อะไรแล้วอะ
ผมลืมตัว มีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะครับ แต่ละระบบก็มันคล้ายๆกัน นะครับมันอยู่แค่เนื้อในกับระบบ support ว่า มันจะเสถียรแค่ไหนนั่นเองนะ มันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับอยู่ที่ บางทีการใช้งานของแต่ละระบบ
อืม
อันไหนง่ายอันไหนยากนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆอะไรพวกนี้ Comanche ใช้ง่าย
ส่วนมากเขาใช้คอมเมอร์เช่
Comanche ใช้ง่ายนะครับ และทำงานเลยใช้ตัว Micros ตัว Micros แล้วก็มาใช้ Comanche มันรู้สึกถึงความแตกต่าง อ่ะ step ต่อไป คืออะไร
Order Delivery Service
Order Delivery Service ก็คือ การเสิร์ฟ นะครับ
ดีที่วอลลิ่งไง
Delivery Service Service Service
Delivery แล้วก็ Service Service
เอริวอรี
เด เดอ
Very
เดอ
อืม
Delivery
ดี
Delivery
ลี
เคยได้ยินไหม Delivery
เดอ เดลิเวอรี่พิซซ่าเดลิเวอรี่ นี่ไง
การเสิร์ฟไวน์นะครับการเสิร์ฟไวน์การเรียนไวน์เอาไว้ ท้ายๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีให้ เรา ลองเปิดลองเสิร์ฟลองกิน
ชิม
ลองชิม
เกลียดการชิม
เกลียดต้องชิม คนอื่นก็ชอบนะ
ถ้ามันชิมหลายอันมันมั่ว
เคยเห็นแล้วใช่ไหม
มันมั่ว
ขม
อะไรนะ
มันขม
มันโกง
คนไม่ชอบอะไรขม
เคยเห็นแล้วใช่ไหมเปิดยังไงให้เป็นผง
เละตุ้มเป๊ะ
เข้าใจมาก
มันขมวาย
เปิดยังไงให้จุกเป็นผง
ล่างมันขม
คือมันนานนะคะมันก็เลย
มันนาน
เปื่อย
อาจจะเป็นเพราะ
การเก็บ
วิธีเก็บ
น่าจะเก็บ
หรือตอนเก็บอ่ะ
โอ้บางทีเขาดึงป๊อกแล้ว
อืมแต่วันนั้นที่เปิดตอนนั้น
คือมันไม่ได้ดูแล
มันร่วน
มันไม่ขึ้น
มันร่วนนะ
แต่ว่าไวน์มันมีอายุ มีไหมคะ
มันมีอายุของมันไหม
ยิ่งเก็บนานยิ่ง ยิ่งเก็บนานยิ่งดีไหมคะ
มันก็มีแต่ว่าแต่ละขวดมันเก็บได้นานอยู่ นะครับแต่ทีนี้วิธีการเก็บอ่ะ
วายอยู่ได้แต่จุกอะอยู่ไม่ได้
อุณหภูมิต้องได้
ใช่ มันอยู่ห้องเย็น
เอาไปใส่ไว้ในรถก็ไม่เกิน3 วัน
อ่า
เรียบร้อย
อืม
จบข่าว
อืมอืม แล้วอยู่ที่เย็น
นะครับ มันต้องอยู่ในอุณหภูมิของมันนะครับ นะ แล้วก็ อย่างเป็นจุกก๊อกที่เราเจอมันก่อนนะครับ เวลาเก็บ มันจะต้องคว่ำขวดลง
อืม
ไวน์ cellar เนี่ยนะครับมันจะ
ให้ ให้
ไวน์ cellar หรือว่าตู้ไวน์เราลองไปสังเกตดูนะครับ
ว่าทำไม
ไอ้ที่วางเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้
ว่าทำไมเขาให้ตะแคงเลย
นะครับ วางแบบนี้มันอยู่แบบนี้แต่เวลาวางนะครับ ปากขวดอยู่นี่
เอาหัวลง
ปากขวดอยู่นี่ นะครับเวลาวางไว้
อืม
นะเพื่อที่จะให้น้ำไวน์เนี่ยไปเลี้ยงจุกเกาะมันจะได้ไม่แห้ง และจะไม่เปื่อย เหมือนที่ พี่เปิดนั่นแหละ
ที่เจอใช่ไหม
นะมันจะไม่เปื่อยนะครับอันนั้นอาจจะวาง
อื ม ตั้ง
ไม่ได้เลี้ยงนะครับและไวน์หนักเกินอาจจะเจอแดดเจออะไรด้วยนะ เรื่องไวน์มันเยอะมันละเอียด นะครับมันละเอียด
ผมทุกตัวแหละเหล้า มันขมไอ้นั้น
ไม่
ขมจี๊ด
อ่ะ
Order Delivery Service การเสิร์ฟ
เอาลบหมดเลย
นุย ห้องหนูยังไม่ได้ทำไมอันเนี้ยเนาะ
เอาไว้ก่อนเรียนเรียนแบบ
ช่วงบ่ายไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรจำได้
จำได้
จำได้ไม่ลืมไม่ลืม นี่แหละเดี๋ยวให้รวบเลย
เห็นหรือว่าหรือกอง
หนักกว่าเดิม
พร้อมแล้วใช่ไหม อ่ะ
Service
จะเบรกก่อนไหม10 โมงเดี๋ยวจะได้ยาวเลย
เบรกสักหน่อยง่วงไปเยี่ยว
เบรกก่อนก็ได้เดี๋ยว จะได้ยาวถึงเที่ยงเลยนะ